ยกเว้นเป็นพิเศษก็คือว่า วันพระก็ดีวันอาทิตย์ก็ดีเนี่ย ท่านจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามนะคุณโยม ท่านก็ต้องมาเทศที่วัดมหาธาตุนะ ไม่ว่าท่านจะเดินธุดงค์ที่ไหนก็ตาม พอมาถึงวันพระเนี่ยต้องพบกับญาติโยมที่อยู่ในโบสถ์ แล้ววันอาทิตย์ก็พบญาติโยมที่อยู่ในโบสถ์ด้วย และต่อจากนั้นท่านก็กลับไป พระเดินธุดงค์ต่อไป อันนี้คือ เรื่องของการเผยแผ่พุทธศาสนา โดยใช้สตินำเหมือนกัน ใช้สตินำ คือสติมาปัญญาเกิดแต่พูดง่าย การบูชาพุทธเจ้า ก็เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ที่จะต้อง นำ ไม่ว่าจะเป็นอามิสบูชาก็ตามปฏิบัติบูชาก็ตาม อันนี้หลวงพ่อ ท่านได้ มีปฏิปทาอย่างนี้เป็นต้นนะคุณโยม แล้วก็ เรื่องของวันวิสาขบูชานี่ก็ หลวงพ่อสุเมธาธิบดี ที่ท่านเพิ่งมรณภาพไปเนี่ย ก็เป็นพระเถระรูปสำคัญ ในการระดมกำลัง เพื่อฟื้นฟูพุทธศาสนาในประเทศไทย จนกระทั่งถึง ปัจจุบันนี้ ก็มีการจัดมาโดยลำดับ อันนี้คือการเจริญสติทั้งนั้น นะ เพื่อให้เป็นการส่งเสริมการปฏิบัติธรรม ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เรื่องของหลวงพ่อ สมเด็จพระพุทธาจารย์เนี่ย มีมากคุณโยม แต่ว่ายังไงก็ตาม สิ่งที่ถือว่าเป็นคุณูปการอันยิ่งใหญ่ ของท่านก็คือว่า ทำอย่างไร การวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย จึงจะเจริญในประเทศไทย หลวงพ่อก็พยายามมาโดยตลอด ที่พยายามมากเนี่ย ท่านก็ไปเห็น ท่านไปเห็นการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่ประเทศพม่าเนี่ย ท่านก็อยากจะให้ มีพระสงฆ์ไปถ่ายแบบ ให้มา สอนกรรมฐานในประเทศไทย หลวงพ่อเจ้าคุณโชดกก็ เป็นพระเถระรูปแรกที่ หลวงพ่อส่งไป เพื่อนำการวิปัสสนามาสู่ประเทศไทย นะเราทั้งหลายก็ทราบดีแล้วก็มีการตั้ง การปฏิบัติวิปัสสนาในประเทศไทยมีพระเถระมาเข้ากรรมฐาน อย่างที่ได้เล่าไปแล้วคือหลวงปู่ทอง พระธรรมมังคลาจารย์เนี่ย เป็นศิษย์ของวัดมหาธาตุในเรื่องของวิปัสสนากรรมฐานตั้งแต่ยุคเริ่มแรกเลย ดังที่ได้ กล่าวไปแล้วว่าหลวงพ่อหลวงปู่ทองเนี่ย ท่านไปอยู่ที่วัดไหนก็ตาม คนล้นวัด ที่ไม่พอ ท่านต้องได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดที่ใหญ่ขึ้นโดยลำดับ ตั้งแต่วัดเล็กๆวัดเมืองมางวัดล่ำเปิงจนถึงวัดพระธาตุศรีจอมทอง ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เพราะว่าคนเห็นอานิสงส์ของการเจริญสติในชีวิตประจำวัน ก็อยากให้ญาติโยมทั้งหลายได้มองเห็นภาพ ของการปฏิบัติกรรมฐานว่ามีความสำคัญอย่างไร อันนี้ก็ขอเล่า เท่านี้ก่อน ส่วนอีกท่านหนึ่ง อาจารย์พัฒทันตะ อาสภะ อัคคมหากรรมฐานาจริยะเนี่ย เป็นวิปัสสนาจารย์ที่ หลวงพ่ออาสภะเนี่ย คือสมเด็จพระพุทธาจารย์ ไปขอมาจาก รัฐบาลพม่า ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ขอในนามรัฐบาลด้วย ขอในนามคณะสงฆ์ด้วย มาสอนกรรมฐานที่วัดมหาธาตุ ตั้งแต่ปี 2496 เป็นต้นมา มาสอนคู่กับ หลวงพ่อเจ้าคุณโชดกเนี่ย สององค์นี้ช่วยกัน สอนอย่างที่ท่านทั้งหลายทราบกัน สอนเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่เดินทางมาจากทั่วประเทศและก็ญาติโยมทั้งหลายด้วย แล้วพอวัดมหาธาตุมีเรื่อง นะ หลวงพ่อก็ ต้องไปอยู่ที่สันติบาลคือเจ้าวาดวัดมหาธาตุพระมิลธรรมเนี่ย แต่ว่าหลวงพ่อ พัฒนตาอาสภะเนี่ย แทนที่ท่านจะกลับประเทศนะ แทนที่จะกลับไปสู่ประเทศพม่า แต่หลวงพ่อก็ไม่ถอยเหมือนกัน ไม่ถอย อยู่วัดมหาธาตุไม่ได้ หลวงพ่อก็ รับอาราธนาจากข้าบดี ที่จังหวัดชลบุรี หลวงพ่อเดือนบ้าง คุณหมอ คุณโยมธรรมนูญบ้าง แล้วก็ไป ปักหลัก สอนวิปัสสนากรรมฐาน แล้วก็สอนมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยด้วย แล้วหลวงพ่อเองก็ มีปฏิญาณ ที่แน่วแน่นะคุณโยม คือหมายความว่าวัดมหาธาตุเกิดเรื่องเนี่ย หลวงพ่อก็ไม่หวั่น ยังคงสอนกรรมฐาน อยู่แล้วก็ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ ไปปฏิบัติกรรมฐานที่ วิเวกอาสมด้วย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น หลวงพ่อ สมเด็จพุทธาจารย์อาจอาสภะเนี่ย เชื่อนะ เชื่อว่าอาจารย์อาสภะ เนี่ย อาจารย์ชาวพม่าเนี่ย สามารถสอน ให้ได้ญาณด้วย พูดง่ายๆสามารถสอนให้บรรลุธรรมได้ หลวงพ่อเชื่อมาก เชื่ออาจารย์ภัททันตะมาก อันนี้ญาติโยมทั้งหลายบางท่านก็อาจจะเคยไปเข้ากรรมฐานกับหลวงพ่อ พูดเพื่อให้ท่านทั้งหลาย ได้ เห็นภาพว่า อาจารย์ชาวพม่าเนี่ย มีจิตใจเป็นพระธรรมทูตนะ เรียกว่า 100% แม้จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดมหาธาตุ ก็เจริญสติดี ยังคง สอนวิปัสสนากรรมฐานไม่เลิกนะ จนกระทั่งว่า มรณภาพในประเทศไทย นี่ก็เล่าโดยสังเขปก็เป็นนั้นว่า พระเถระทั้งสามรูปเนี่ยที่เล่ามาโดยย่อๆเนี่ย ท่านมีบุคลิกลักษณะที่สำคัญก็คือสร้างคน อาจารย์สมภารผมอาจารย์สมภารสมภาโลนี่ก็ไปเข้ากรรมฐานกับอาจารย์อสภะ อาตมาก็ไปเข้ากรรมฐาน แม้แต่หลวงพ่อเจ้าคุณทองนี่ก็ เข้ากรรมฐานกับอาจารย์อสภะด้วย ทุกปีที่วัดพระธาตุศรีจอมทองวัดล่ำเปิงมีการปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ย หลวงพ่อหลวงปู่ทองนี่ก็จะอาราธนา อาจารย์ภัตตันตะอาสภะไป เทศวิปัสสนาญาณประจำ นี่ก็ แสดงให้ท่านทั้งหลายได้เห็นว่า พระวิปัสสนาจารย์ทั้งสามรูปใหญ่ๆเนี่ย ได้เป็นกำลังสำคัญในการชี้ชวน ให้ชาวไทยเนี่ยได้เห็นความสำคัญของการเจริญสติ เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายเป็นลูกศิษย์ของใครก็ตาม วันนี้เราก็มาบูชาครูบาอาจารย์ ด้วยการ เนี่ยอามิสบูชาปฏิบัติบูชาเนี่ย ก็จะทำให้เรา เป็นมงคลแก่ชีวิตของเราแล้วก็จะได้น้อม บุญกุศลที่เราได้บำเพ็ญมาเนี่ยถวายเป็นอาจริยบูชา วันนี้ก็เลยเล่า ปฏิปทาของท่านพระเถระเหล่านี้เป็นอนุสติ ในการบำเพ็ญกุศล แด่ท่านทั้งสามรูป ก็ขอความสุขความเจริญ ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกๆท่านเทอญ
สาธุ พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระราชสิทธิมุนีนะครับท่านเจ้าคุณบุญชิตนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดประธานกรรมการดำเนินงานในการจัดงานครั้งนี้ด้วยนะครับท่านได้ปรารภถึงพระวิปัสสนาจารย์ซึ่งเป็นบุรพาจารย์ที่ได้เป็นฐานอันสำคัญยิ่งให้กิจการวิปัสสนาของวัดมหาธาตุแห่งนี้ซึ่งกล่าวได้ว่าเป็นกิจการวิปัสสนากรรมฐานของประเทศไทยด้วยนี่นะครับซึ่งเจริญก้าวหน้ามาตามลำดับซึ่งหากไม่มีบุรพวิปัสสนาจารย์เหล่านี้ กิจการวิปัสสนาจารย์ในเมืองไทยก็คงไม่เจริญรุ่งเรืองมาจนตราบเท่าทุกวันนี้นะครับ ดังนั้นในการ ที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสเดินทางมาร่วมใน การประกอบพิธี ทำบุญอุทิศ แด่พระวิปัสสนาจารย์ด้วยแล้วก็เป็นการเสวนาหรือสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อที่จะได้มีพระวิปัสสนาจารย์ตามรอยบุรพวิปัสสนาจารย์ จึงถือว่าเป็น กิจอันเป็นกุศลยิ่งนะครับอนุโมทนาสาธุอย่างที่พระเดชพระคุณท่านได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับตอนนี้กิจกรรมต่างๆของ ปวงชนชาวไทยและชาวพุทธนะครับก็มี การใช้คำว่าเชิงพุทธหรือแนวพุทธ เข้าไปเกี่ยวข้องอยู่เสมออันเนื่องมาจากว่ากิจการพระพุทธศาสนาของเรานั้นมีคุณูปการทุกสาขาอาชีพอย่างที่ได้กล่าวไปตั้งแต่ตอนต้นว่าแม้แต่ในภาคของการเกษตรนะครับก็มีการนำแนวความคิดที่เรียกว่าพุทธเกษตรกรรมเนี่ยนำพาไปสู่การดูแลแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับดินน้ำลมไฟยังคงเกี่ยวข้องทั้งชีวิตจิตใจของคนแล้วก็เกี่ยวข้องกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทุกทางทุกอย่างด้วยนะครับดังนั้นในช่วงนี้อีกประเด็นหัวข้อนะครับซึ่งเราจะได้รับฟังจากพระเดชพระคุณ พระวิปัสสนาจารย์เนี่ยนะครับอีกรูปหนึ่งซึ่งท่าน จะได้ ขยายความต่อเนื่องว่าเมื่อเรามีพระวิปัสสนาจารย์ที่ท่านวางรากฐานไว้ดีแล้วและมีพุทธศาสนิกชนนะครับเดินเข้ามาบนถนนสายนี้ซึ่งเป็นสายหรือเป็นทางอันเอก เทคนิควิธีการต่างๆก็จำเป็นว่าทำอย่างไรถึงจะก้าวไปบนเส้นทางสายนี้อย่างถูกทิศถูกทางก็จำเป็นจะต้องมีเทคนิคเหมือนอย่างการแข่งขันกีฬาหรือทำกิจกรรมต่างๆถ้าหากมีเทคนิคก็จะไปได้เร็วจะไปได้ดียิ่งขึ้นนะครับวันนี้จะได้รับฟังจากพระอาจารย์ สมภารสมภาโรนะครับวิปัสสนาจารย์วัดมหาธาตุในหัวข้อเทคนิคการกำหนดอารมณ์อาการพองยุบและการเดินจงกรมขอกราบอาราธนาครับ
รัตน ตนัสสะนมัตถุ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นผู้ตรัสรู้ชอบ ได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น ขอกราบคารวะ พระเดชพระคุณ พระธรรมสุธี อธิบดีสงฆ์แห่งวัดมหาธาตุ และขอกราบคารวะ สมเด็จ เจ้าพระคุณสมเด็จอาจอาสภมหาเถระ แล้วก็ขอกราบ คารวะ เจ้าขุนธรรมธิราชมหามุนี และขอกราบคารวะหลวงพ่ออาสภมหาเถระ ที่ท่านได้ประสิทธิ์ประสาท วิชาวิปัสสนาให้กับผม ที่ผมได้มายืนอยู่ตรงนี้ได้ อันนี้นะครับ วิปัสสนากรรมฐานงานดูจิต เหมือนมีมิตรคอยเตือนคึกเพื่อนคอยสอน จะยืนเดินนั่งนอนสำรวมตน จิตของตนก็จะพ้นจากภัย อันนี้คือหัวข้อที่ให้มาบอกว่าการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนา ในชีวิตประจำวันเทคนิคการกำหนดอารมณ์ กรรมฐานคือพองหนอยุบหนอนี่นะคือพองยุบ การเดินจงกรม คืออาตมาเนี่ยบอกพวกโยมทั้งหลาย อาตมาไปอยู่กับหลวงพ่ออัสสภะ ที่จังหวัดชลบุรี จบจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแล้วไปอยู่กับท่าน10 ปี เป็นลูกศิษย์ของท่านนอนอยู่กติเดียวกัน ท่านอยู่ข้างบนอาตมาเป็นมือขวานอนอยู่กับท่าน อันนี้ คอยดูแลท่าน ปฏิบัติหนักที่สุดในชีวิต อาตมาเรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก ไม่เคยยากเหมือนกันกับปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานนี้ ไม่มีเวลาพัก จะกำหนดทุกอย่าง เมื่อเราปฏิบัติเสร็จเรียบร้อย อาตมาอยู่กับท่าน ท่านเรียกมา อยู่ใกล้ท่านมาก ทั้งฟังเทศลำดับญาณ ทั้ง เรียนวิชาครู วิชาครูนี่เรียนนานไหม3 ปี ถ้าสมท่านก็จะให้โยมนี่นะ สั่งให้โยมบอกว่าท่าน สอบอารมณ์โยม สอบอารมณ์โยมเนี่ยสอบยังไง อาตมาก็สอบต่อหน้าท่าน ถ้าสมมติว่าอาตมาตอบท่านไม่ถูกโยมออกไปแล้ว ท่านยังไม่ต้องมาสอน ให้ท่านไปทวนญาณของท่านก่อน ที่เจ้าคุณพูดจริง ว่าในการปฏิบัติเนี่ย สามารถที่จะปฏิบัติได้ พระพุทธเจ้าเนี่ย ขั้นแรกอาตมาไม่เชื่อเรื่องวิปัสสนากรรมฐานเพราะอาตมาก็เรียนทางอื่นมาพอสมควร ทำไมจึงบอกว่านั้น คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยพอพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ตรัสรู้ โยม ตรัสรู้ที่ ต้นโพ ทูบที่พุทธคยา ตรัสรู้ปุ๊บ พอตรัสรู้เนี่ย ไปสอนเวไนยสัตว์ นานไหม45 ปี ใน45 ปีเนี่ยได้อะไร พระธรรมคำสั่งสอนทั้งหมดมีเท่าไหร่ 84,000 พระธรรมขันธ์ ใน 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ย บรรจุไว้ใน คัมภีร์หนังสือ พระไตรปิฎกมีกี่เล่ม45 เล่ม ใน45 เล่มนี้แบ่งออกเป็น สามหมวด พระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎก พระอภิธรรมปิฎก แต่ถ้าเราย่อออกมาใน 84,000 พระธรรมขันธ์พวกโยมรู้ดี ยิ่งใครเรียนอภิธรรมมาเนี่ย เก่งรู้มาก ใน 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ย ย่อลงมาในไตรสิกขา ไตรสิกขาเนี่ยแปลว่าอะไร เท่าไหร่ มีสามอะไรบ้าง ศีลสมาธิปัญญา มันเกิดศีลได้ยังไง มันเกิดสมาธิได้ยังไง เกิดปัญญาได้ยังไง ที่เราเดินขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอกำหนดพองหนอยุบหนอเนี่ย อาตมาเนี่ยไม่เก่งทางทฤษฎีแต่เรื่องปฏิบัติไม่ต้อง สภาวะ สามารถที่จะตอบโยมได้ ทำไมจึงบอกพวกโยมว่าอย่างนี้ อาตมาสอนที่มหาจุฬาถ้าใครไปเรียนนั้น ทั้งปริญญาตรีปริญญาโทถึงปริญญาเอก แล้วก็ที่ศิริราชด้วย โยม แล้วก็ที่อื่น แม้กระทั่งประเทศจีนอาตมาก็ไปสอน มหาจุฬาส่งอาตมาไป ประเทศจีนเขาก็บอกว่าท่านไม่ต้องกลับไปเมืองไทย ให้ท่านอยู่นี้แหละ ท่านไม่ต้องไปสอนมาก สอนเพียงแค่100 ล้านก็พอ100 ล้านคนนะโยม ประเทศของเขามีเท่าไหร่ โยมคิดเอาเองก็แล้วกัน คือวิปัสสนากรรมฐานของเรา ของที่สุดยอด แล้วทีนี้พอไปปฏิบัติเนี่ยโยม ไปปฏิบัติจริงๆวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยพระพุทธองค์ไม่ได้ไปตรัสไว้ในที่ไหน สัจธรรมทั้งสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ตรัสไว้ในที่ไหน ในร่างกายของเราไหม ในร่างกายของเราทุกคน ขันธ์ห้ามีอยู่ในร่างกายของเราหรือเปล่า เราไปมองที่อื่นมีไหม ไม่มีเลย ไม่ได้ไปตัดไว้ในอากาศในน้ำใน มหาสมุทรที่ไหน ถ้าเราจะดู สัจธรรมทั้งสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เราหันไปดูที่ไหนล่ะ เอาใจใส่ไปดูที่ไหน หันมาดูที่ตัวของเราเอง เราไปดูที่อื่นเห็นไหม พระพุทธองค์บอกเลยนะ ขันธ์ห้าเนี่ย โยมรู้จักพระพาหิยะไหม พระพาหิยะเนี่ยไปอ้อนวอนขอพระพุทธเจ้า ให้แสดงธรรมให้ฟัง ครั้งที่หนึ่งก็ไม่ยอม ครั้งที่สองก็ไม่ยอม จนครั้งสุดท้ายก็บอกว่าพาหิยะ เห็นก็สักตั้งแต่เห็น ได้ยินก็สักตั้งแต่ได้ยิน ได้กลิ่นก็สักตั้งแต่ได้กลิ่น ลิ้มรสก็สักตั้งแต่ว่าลิ้มรส ถูกต้องสัมผัสก็สักตั้งแต่ว่าถูกต้องสัมผัส เวลาโยมกำหนดเห็น ทวารทั้งหกรู้จักไหม ทวารทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจ ขันธ์ห้ามันเกิดดับอยู่ตลอดทุกเวลาแม้กระทั่งอาตมาพูดนี้ มีการเกิดดับอุปาทฐีติภังคะ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ขันธ์ห้าเนี่ยยอมจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติมันเกิดดับ